จังหวัดสมุทรสาครมีคำสั่งประหารชีวิตอดีตสสสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์ที่ก่อคดียิงอดีตนายกอบจ.สมุทรสาครเสียชีวิตเมื่อปี 2554 ศาลจังหวัดสมุทรสาครได้นัดฟังคำพิพากษาคดีที่นายครรชิตทัพสุวรรณอดีตสสสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์จำเลยในคดีฆ่านายอุดรไกรวัฒนุสรณ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเสียชีวิตเมื่อปี 2554 ซึ่งวันนี้นายมณฑลไกรวัฒนุสรณ์พ่อของนายอุดรและคนในครอบครัวเดินทางมาฟังคำพิพากษาอย่างพร้อมเพรียงเช่นเดียวกับนายครรชิตก็เดินทางมารับฟังคำพิพากษาด้วยตนเองโดยศาลได้มีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตจำเลยฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและภายหลังศาลมีคำพิพากษาทนายความของนายครรชิตได้ยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อขอประกันตัวในวงเงิน1 ล้านบาทเพื่อต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2554 หลังมีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายอุดรไกรวัฒนุสรณ์เสียชีวิตที่หน้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันปตท.คลองครุถนนเศรษฐกิจในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาครต่อมาตำรวจได้ออกหมายจับนายครรชิตซึ่งขณะนั้นเป็นสสเขต1จังหวัดสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์นายครรชิตได้เข้ามอบตัวเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2555 และอัยการสั่งฟ้องในวันที่ 28 มิถุนายน 2555 กระทั่งศาลชั้นต้นได้นัดฟังคำสั่งในวันนี้